ซ้ำเนี่ยแบบนี้เนี่ยชอช้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อุ้ยขอโทษ
ค่ะพี่บีขอโทษ
เอาดินสอหนูมาทำไมโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขออนุญาตแล้วเดี๋ยว
มันเป็นของหนู
แต่ว่าขอยืมหน่อยมันจะตายไง เฝ้าไว้เลยนะแม่
เขียน บอกไหมแม่เขียนยังไง
น้อง ทำไมชอบอาศัยอารมณ์กับหนูด้วยอ่ะ
เขาพูดดีแล้วเลยอ้อนไม่ฟังไง
บอกไหมไม้
เอาน้ำใช่ไหม
รู้จักไหม เขียน ไม่งั้นจะถ่ายรูปไปให้พ่อเลยอ้อมดู ไม่ให้ดู
หนูไม่อยากให้คนเห็นหน้าอย่าเอามาใส่หน้า เอามาใส่หน้า
ไม่ไม่ใส่ใส่หน้ามันจะตายเหรอเลออน
หนูเขียนดีปออ่ะ หนู
ปห้าก็พี่เลออนไหมอะพี่บีบีอะ ไม่เขียนไม่ต้องกินข้าว
ไอ้ปอห้าไอ้โรงเรียนหนู เขียนมันนะ หยุด
ถ่าย
อย่าหายนะ
เนี่ยจะเอาไปลง ติ๊กต็อก นะ เขียน ถ่ายหน้ามันจะตายหรือไง
หนูเขียนดีปอห้า
ทำไป
เขียน
ไออัน
ปห้าก็พี่บีบีไม่ใช่เหรอฮะ
ปห้าทับหนึ่ง
เอาลงไป ติ๊กต็อก
รีบทำ
เอาลง ติ๊กต็อก แน่แน่โดนแน่แน่
ดูดิมันได้ถึงกี่ตัวแล้วเนี่ยถ้าได้ฉันก็เขียนไม่ถูก บอใบไม้ น้องทำได้แต่ตัวเองทำไม่ได้น้องอยู่อนุบาลตัวเองอยู่ปสาม
มันน่าอายไหมฮะ
เขียนชื่อไม่ได้วันนี้จะให้คัดสิบหน้าเลย
ยี่สิบ
รีบทำให้มันเสร็จ เนี่ยฉันชอบ ฉันชอบกุ้ง ฉันชอบอะไรเนี่ย
ฉันชอบเป็ด ฉันชอบปู ฉันชอบเสือ ฉันชอบปลาหมึก ฉันชอบกวาง ฉันชอบกบ ฉันชอบหมูฉันชอบกุ้ง
นี่เป็ดอยู่นี่
ต้องเขียนทุกอย่าง
อันนี้คือ
เขียนให้เสร็จนะวันนี้
แล้วต้องเขียนเป็ดก่อน เขียนเป็ดก่อน
เขียน ไม่งั้นคลิปนี้ถึงพ่อแล้วอ่อนแน่
เอาไปลงติ๊กต็อก
อืมอย่าหายหน้าหนูหนูเขียนว่าหาหนู
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขียนอ่ะ เขียน แค่นี้ก็ทำไม่ได้
อายก็ว่าหน่อย
หลงเขียนก็ไม่เข้า
ไม่ต้องล้าง
ใครตีมือแล้วอ่ะ ไหนหยุดคลิปไว้